แผ่นดินนั้นว่าควรจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรครับแต่ปรากฏว่าในช่วงสถานการณ์การเตรียมข้อมูลทั้งหมดของการอภิปรายตลอดสองเดือนที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลกลับพบว่าข้อมูลข้อเท็จจริงพยานหลักฐานหรือสถานการณ์ของการบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีพยานหลักฐานมากกว่าเรื่องของการซักถามเรื่องของการเสนอแนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกรณีทั้งสี่ประการที่เราจะมีการนำเสนอต่อไปในวันนี้หนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของสถานการณ์การค้ามนุษย์ซึ่งสสรังสิมันต์โรมได้เปิดประเด็นนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับการอพยพของผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาเราพบว่าสถานการณ์ดังกล่าวนั้นเกี่ยวเนื่องกับกระบวนการค้ามนุษย์เกี่ยวเนื่องกับข้าราชการหลายหน่วยงานที่อาจจะมีผลประโยชน์ที่เกี่ยวเนื่องกันมาหลายปีและส่งผลกระทบต่อการจัดอันดับการค้ามนุษย์ในประเทศไทยส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ของประเทศไทยในเวทีประชาคมระหว่างประเทศซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นพรรคก้าวไกลจะต้องเดินหน้าในการดำเนินการต่อแน่นอน ประเด็นที่สองก็คือเป็นประเด็นเรื่องของโรคอหิวาตกโรคในสุกรนะครับที่เราพบว่ามีการปกปิดข้อเท็จจริงนะครับส่อไปในทางที่จะนำไปสู่การละเมิดต่อพี่น้องประชาชนนำไปสู่สินค้าที่มีราคาแพงสูงมากขึ้นซึ่งกรณีดังกล่าวนั้นการปกปิดข้อเท็จจริงนั้นมีทั้งประเด็นที่จะนำไปสู่การฟ้องแพ่งที่เรียกว่าการฟ้องแพ่งแบบหมู่ class action และประเด็นที่จะตรวจสอบหน่วยราชการต่างๆว่ากระบวนการปกปิดข้อเท็จจริงนั้นเอื้อผลประโยชน์ให้กับหน่วยงานใด อีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือการใช้สถานีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟกลางบางซื่อซึ่งแต่เดิมนั้นเรามองว่าเป็นประเด็นความขัดแย้งเฉพาะภายในของหน่วยราชการในกรณีการใช้ดังกล่าวแต่กลับพบข้อมูลส่อไปในทางที่เชื่อได้ว่าอาจจะมีการเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์หรือการทุจริตต่างๆนะครับซึ่งมีสำนวนคดีที่มีการฟ้องอยู่ในศาลเรื่องเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การยื่นต่อกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องในสภาผู้แทนราษฎรและกระบวนการที่ยื่นต่อหน่วยงานหรือองค์กรอิสระเช่นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเช่นเดียวกัน ประเด็นสุดท้ายครับที่เป็นประเด็นที่พี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือสถานการณ์น้ำมันรั่วที่เกิดขึ้นในท้องทะเลภาคตะวันออกทั้งหมด ผมพูดใช้คำว่าในท้องทะเลภาคตะวันออกเพราะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ขณะนี้รุกรามไปมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวข้องกับทั้งบริษัทเอกชนเกี่ยวข้องกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องและส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในระยะยาวซึ่งไม่มีการเยียวยาต่างๆเรื่องหลังสุดนั้นพรรคก้าวไกลก็จะดำเนินการในเรื่องของการนำพี่น้องประชาชนฟ้องหมู่ที่เรียกร้องค่าเสียหายจากหน่วยงานราชการและบริษัทเอกชนที่ปล่อยให้เกิดสถานการณ์น้ำมันรั่วดังกล่าวเช่นเดียวกันทั้งสี่ประการดังกล่าวครับผมจึงใช้คำที่เรียกว่ายุทธการโรยเกลือภาคต่อเนื่องเพราะยุทธการโรยเกลือครั้งนี้จะนำไปสู่การยื่นต่อหน่วยงานต่างๆซึ่งจะมีรายละเอียดที่เพื่อนสมาชิกได้นำเรียนและผมมั่นใจว่ากรณีดังกล่าวนั้นมีคนผิดทั้ง หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตลอดไปจนความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนั้นเพื่อนสมาชิกที่เหลือจะได้นำเรียนต่อไปครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมปฏิพัฒน์สันติพาดาสสเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกพรรคก้าวไกลนะครับ สืบเนื่องจากกรณีการอภิปรายแล้วก็การศึกษาข้อมูลเรื่องของการระบาดของ เอ เอส เอฟ นะครับผมขอสรุปเป็นประเด็นดังนี้นะครับ หลักฐานที่เรามีอยู่ในตอนนี้สามารถที่จะร้องเรียนต่อปปช.ได้แล้วนะครับว่ามีการประพฤติทุจริตนะครับแล้วก็มีการคอร์รัปชัน แล้วก็การปกปิดข้อมูลที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชน ประเด็นที่สองก็คือว่าเรื่องนี้จะต้องเข้าสู่กรรมาธิการปปช.ด้วยอีกทางหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับกรรมาธิการวิสามัญที่ตั้งขึ้นมานั้นพบว่าเราเรียกข้อมูลจากหน่วยราชการยากมากขึ้นเรื่อยๆ การปกปิดข้อมูลยังมีต่อไปในขณะที่อีกทางหนึ่งคือข้อมูลจากภาคเอกชนแล้วก็ภาควิชาการนั้นไหลเข้ามาหาเรามากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรายังจำเป็นที่จะต้องซักฟอกนะครับแล้วก็ซักถามในประเด็นอีกหลายประเด็นต่อหน่วยงานราชการซึ่งกรรมาธิการวิสามัญที่ตั้งขึ้นมาอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้แล้ว ประเด็นที่สามก็คือว่าการปกปิดข้อมูลในระยะเวลาต่อเนื่องสามปีนะครับมีข้าราชการที่เกี่ยวข้องจำนวนมากโดยเฉพาะข้าราชการระดับสูงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องนำไปถึงการที่เราจะฟ้องร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เรื่องนี้จะต้องมีความรับผิดชอบเกิดขึ้นในหน่วยงานราชการโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ และสุดท้ายนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการปกปิดข้อมูลส่งผลต่อ supply chain ทั้งหมดของผู้ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมสุกรเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าความเสียหายนี้ที่มีมูลค่ามากกว่า สองแสน ล้านตลอดสามปีจะต้องทำให้เกิดภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบจะนำไปสู่การฟ้องหมู่ หรือว่าเป็น class action ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นเขียงหมูไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการสุกรรายย่อยไม่ว่าจะเป็นรถขนหมูที่ถูกรีดไถค่าผ่านด่านทั้งหมดนี้เราจะรวบรวมภาคเอกชนแล้วก็ฟ้องร้องเรียกหาเรียกค่าเสียหายในกรณีนี้ด้วยนะครับ
เชิญครับท่านต่อไป
ครับก็อีกประเด็นเรื่องใหญ่นะครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลนะครับในกรณีของสถานีกลางบางซื่อนะครับซึ่งเป็นกรณีที่ผมได้อภิปรายไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถึงกระทรวงคมนาคมแล้วก็ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับที่เป็นเรื่องระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ได้ค้างชำระค่าก่อสร้างกับผู้รับเหมา แล้วก็ยื่นเรื่องต่อรัฐมนตรีให้ส่งถึงครม.เนี่ยเพื่อขอขยายกรอบวงเงินมานานเกือบสามปีแล้วแต่ทางรัฐมนตรีท่านศักดิ์สยามชิดชอบก็ยังไม่ได้นำเรื่องเข้าครม.สักที จนนำไปสู่การใช้สถานีกลางบางซื่อไปเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนกลาง แล้วสุดท้ายก็โดนผู้รับเหมาฟ้องจริงๆมูลค่า เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งพอเราดูจากเอกสารคำฟ้องเนี่ยก็พบว่า ทางผู้รับเหมาซึ่งก็คือชิโนไทยและยูนิคเนี่ยได้ใช้ข้ออ้างหรือว่าใช้เป็นเงื่อนไขในการเรียกร้องค่าเสียหาย เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ยก็คือการที่นำ สถานีกลางบางซื่อไปใช้ประโยชน์เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนแล้วก็มันมีความเกี่ยวข้องกันระหว่างท่านอนุทินชาญวีรกูลกับทางชิโนไทยก็น่าจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเราจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ปปช.ครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมรังสิมันต์ โรมบัญชีรายชื่อก้าวไกล ในส่วนของผมที่ได้อภิปรายประเด็นเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์แล้วก็การลี้ภัย ที่คุณปวีณนะครับซึ่งเป็นนายตำรวจที่ลี้ภัย ไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็ประเด็นหลักๆของเรื่องนี้ที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปเนี่ยคงมีด้วยกันสามประเด็น ประเด็นแรกก็คือว่าเราจะทลายในเรื่องของการค้ามนุษย์ได้อย่างไร ประเด็นที่สองก็คือนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เนี่ย ยังมีใครอีกบ้าง เราต้องไม่ลืมนะครับว่าจากยะไข่สู่สะเดา มีหน่วยงานที่รับผิดชอบหลายหน่วย กองทัพเรือนะครับภาคสามบริเวณดังกล่าว มีการจับกุมดำเนินคดีได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ยังมีทหารเรืออีกจำนวนมากที่ผมเชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หรือในประเด็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่จะต้องทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายเราก็พบว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องที่มีการจับกุมเนี่ยก็ยังน้อยมาก นี่ยังไม่นับว่าฝ่ายปกครองนะครับที่ผมทราบมาว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายจังหวัดนะครับและตัวท่านอนุพงศ์ก็น่าจะรู้ในเรื่องของการค้ามนุษย์เป็นอย่างดีเนี่ย ความคืบหน้าตรงนี้ยังไม่มี ประเด็นที่สามนะครับปัจจัยที่จะนำไปสู่การลี้ภัยของคุณปวีณ ซึ่งมีตั้งแต่นะครับเหตุในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งเพื่อให้ไปอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือการบีบบังคับการขัดขวางต่างๆที่ตามมา นี่คงเป็นสามประเด็นที่เราคงต้องทำหน้าที่ต่อไป ซึ่งตัวผมตั้งใจนะครับที่จะใช้ที่จะมีการยื่นเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่อให้กรรมาธิการนะครับสามารถแสวงหาข้อเท็จจริงข้อมูลต่างๆนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเพื่อให้รัฐบาลได้ตอบคำถามที่ค้างคาต่อประชาชน จากวันศุกร์ถึงวันนี้มากกว่าหนึ่งร้อยชั่วโมง ผมยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาลเลย ไม่ว่าจะเป็นคำตอบจากท่านอนุพงศ์นะครับที่ท่าน มีแต่สีหน้าที่ไม่สู้ดีนะครับที่เราก็รับรู้กันอยู่ หรือการหลังการอภิปรายของผมนะครับก็นำไปสู่สาเหตุที่ทำให้พลเอกประวิตรท้องเสีย นะครับ <coughs> แล้วก็ชี้แจงอย่างไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ตอบคำถามว่าทำไม ท่านถึงได้มีการใช้กตล.ในการย้ายคุณปวีณซึ่งกำลังทำหน้าที่อย่างแข็งขัน มีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยตัดสินใจต้องลาออกจากการเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ดังนั้นเนี่ยอีกหลายคนนะครับรวมถึงพลเอกประยุทธ์นะครับที่จะต้องตอบคำถามกองทัพเรือที่จะต้องตอบคำถามหลายๆท่านยังตอบคำถามที่ไม่ชัดเจน เราอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือตั้งคำถาม สิ่งที่ เราเห็น คือการไม่ตอบอะไรเลยไม่ชี้แจงอะไรเลยแล้วหวังว่าความเงียบ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราทำมันถูกกลบหายไปซึ่งผมในฐานะของตัวแทนจากพรรคก้าวไกลยืนยันว่า ท่านไม่สามารถใช้ความเงียบเพื่อกลบฝัง ปัญหาหรือคำถามที่พี่น้องประชาชนเขาตั้งได้ต่อไปนะครับก็คงจะได้พบกันนะครับในกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งผมเป็นโฆษก แล้วก็ทำหน้าที่อยู่ในกรรมาธิการนั้นนะครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมวายโย อัศวรุ่งเรืองนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ ก็วันนี้ ทุกท่านได้ยินไหมครับ พอได้ไหมครับ ครับ ผมหมอวายโยนะครับจากพรรคก้าวไกลนะครับก็สืบเนื่องจากกรณีการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมตินะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับซึ่งพวกเราพรรคก้าวไกลก็ได้อภิปรายกันไปหลายประเด็นนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็ได้อภิปรายรัฐมนตรีหลายท่านนะครับแต่ว่ามีท่านหนึ่งนะครับก็คือ นายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งผมสสเบญจาแสงจันทร์แล้วก็ทีมงานจากพรรคก้าวไกลเนี่ยคงจะได้รวบรวมพยานหลักฐานจากการอภิปรายแล้วก็พยานหลักฐานที่อยู่นอกการอภิปรายเนี่ยเข้าไปเสริมเพื่อยื่น คำร้องต่อปปชนะครับให้ตรวจสอบการทำงานของ นายวราวุฒินะครับในข้อหาต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับในเรื่องของการละเว้นหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่ปล่อยปละละเลยให้มีการรั่วไหลของน้ำมันนะครับลงสู่ทะเลซึ่งมีกระบวนการหลายอย่างครับพี่น้องสื่อมวลชนครับที่ เมื่อเราสืบค้นข้อมูลจาก ที่ต่างๆแล้วยกตัวอย่างเช่นในส่วนของทางกรรมาธิการปภนะครับซึ่งข้อมูลที่ได้จากอธิบดี กรมควบคุมมลพิษเนี่ยแตกต่างจากที่รัฐมนตรีเนี่ยได้รายงานในสภาหลายครั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าที่รัฐมนตรีเนี่ยพยายามบอกอยู่ตลอดเวลาว่าเทสารเคมีตัวสแลกกอนลงไปเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ทราบว่ามีปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลากลางคืน เลยเรียกว่ารัฐมนตรีเนี่ยตอบอย่างนี้หลายครั้งครับ คือว่าต้องหลับหูหลับตาเทลงไปก่อน โดยที่ยังไม่ทราบว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะคำนวณอัตราส่วนตามที่บริษัทผู้ผลิตแนะนำได้ แต่ว่าทาง ตัวท่านอธิบดีนะครับคอพเนี่ยก็ได้รายงานกับทางกรรมาธิการนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าที่ทางราชการเนี่ยจะทราบนะครับเป็นช่วงเวลาเช้าแล้วประมาณ แปดเก้า โมงเช้าแล้วนะครับกว่าที่จะได้อนุมัติการใช้สารเนี่ยก็เป็นอีกวันรุ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเทสารเคมีลงไปเนี่ยย่อมมองเห็นได้อยู่แล้วเพราะเป็นเวลากลางวันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นยังมีการอนุมัติอีกหลายครั้งไม่ใช่แค่ สี่หมื่น ลิตรอย่างเดียวยังมี สามหมื่นหกพัน กว่าลิตรและยังมีอีก เก้าพัน ลิตรด้วยในวันถัดๆมาเพราะฉะนั้นสารเคมีส่วนใหญ่ที่ถูกเทลงไปเนี่ยย่อมสามารถเทได้ในเวลากลางวันแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบปริมาณต่างๆได้กับทั้งเรื่องของการปล่อยเรือของผู้กระทำความผิดนะครับของผู้ต้องสงสัยว่ากระทำความผิดเนี่ยให้ออกไปจากน่านน้ำนะครับไม่กักเรือเอาไว้ตรวจสอบปริมาณต่างๆซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีความเสี่ยงนะครับหรือว่าหมิ่นเหม่ต่อการกระทำผิดกฎหมายฐานละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งก็ยืนยันอีกครั้งครับว่าในส่วนตัวผมเองสสเบญจาและก็ทีมงานของพรรคก้าวไกลนะครับจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับในขั้นนี้นะครับยื่นต่อปปช.เพื่อให้ดำเนินการกับรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาต่อไปครับ นักข่าวพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ขออนุญาตนะครับ จริงๆความตั้งใจผมผมก็อยากจะยื่นทุกช่องทางนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าประเด็นในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยมันมีความแหลมคม ในทางการเมืองสูงมากนะครับเพราะมันมีในเรื่องของการลาออกนะครับมันมีเรื่องของ เอ่อ การที่คุณปวีณเนี่ยนะครับจะต้องลี้ภัย แล้วถามว่าถ้าเราดูในสาเหตุนะครับคนที่เป็นพยานหลักฐานได้ดีที่สุด ก็คือคุณปวีณซึ่งวันนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย นะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่าถ้าเราใช้กรรมาธิการการกฎหมายนะครับในการที่จะให้รัฐบาลตอบคำถามให้ได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเรียกบุคคลนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับการที่เราจะไปสู่ในส่วนของปปช.ต่อไปนะครับมันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเราคงต้องอาศัยการรวบรวมข้อมูลรวบรวมจากบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าตั้งแต่มีประเด็นเรื่องของคุณปวีณลี้ภัยนะครับจนถึงลาออกเนี่ย ยังไม่เคยมีกรรมาธิการไหนยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนนะครับได้เอาในคำให้การเนี่ยของคุณปวีณนะครับหรือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อตัวคุณปวีณเนี่ยไปสอบถามแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติมเลย ถ้าทุกคนได้ดูในสิ่งที่ผมอภิปรายนะครับผมมีตัวอักษรย่อหลายคนนะครับคนเหล่านี้ยังไม่เคยได้ตอบคำถามใครเลยดังนั้นเนี่ยเรามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องแสวงหาข้อมูลในส่วนนี้ก่อนที่จะดำเนินการขั้นต่อไปนะครับ ก็ต้องลองทำดูเพราะว่ามันเป็นอำนาจที่เรามีในสภานะครับอย่างน้อยที่สุดกรรมาธิการเนี่ยมันเป็นอำนาจในการตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้ว เราจำเป็นที่จะต้องเรียกมาดูนะครับซึ่งแน่นอนไม่ปฏิเสธครับว่าโอกาสที่จะได้รับความร่วมมือเนี่ยมันน้อยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของรัฐเนี่ยโดยมากมันต้องมาจากผู้นำก่อนมันต้องมาจากรัฐบาลก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผู้นำเนี่ยเขาเห็นด้วยเขาเอาจริงเอาจังนะครับบรรดาผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าต้องรีบทำต้องทำตามเพราะว่ามันจะถือเป็นผลงานเนื่องจากว่าสอดคล้องกับนโยบายที่รัฐบาลอยากจะเห็น แต่พอมารอบนี้นะครับเราไม่ปฏิเสธว่ารัฐบาลไม่ชี้แจงเลยสีหน้าท่าทางของรัฐบาลในหลายๆคนไม่มีสีหน้าท่าทางที่ไม่สู้ดีเลยดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าโอกาสที่จะได้ความร่วมมือเนี่ยเป็นไปได้น้อยแต่กรรมาธิการการกฎหมายผมยังเชื่อว่าเรามีผู้อาวุโสหลายคนมีจากหลากหลายพรรคการเมืองนะครับและผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถร่วมมือร่วมใจกันได้นะครับแล้วต้องยอมรับว่าประเด็นการค้ามนุษย์เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายในสังคมเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญและผมคิดว่ามันก็ควรจะเป็นผลงานของทุกพรรคการเมืองนะครับในการที่จะต้องช่วยกันนะครับทำให้รัฐบาลเนี่ยตอบคำถามแล้วก็รวมถึงบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการขัดขวางคุณปวีณนะครับเกี่ยวข้องกับการทำให้คุณปวีณลาออกไปจนถึงการลี้ภัยเนี่ยต้องตอบคำถามหรือให้ข้อมูลกับกรรมาธิการให้ได้เพื่อที่เราจะได้เอาข้อมูลนี้นะครับในการดำเนินการต่อไปใน ขั้นตอนอย่างเช่นของปปช.เป็นต้นนะครับ ผมคิดว่า ต้องต้องอาจจะต้องบอกว่าเป็นความเห็นของผมเนาะเพราะว่าในพรรคก้าวไกลเราคงยังไม่ได้คุยกันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่านี่คือความเห็นของรังสิมันต์โรม ซึ่งผมมองปรากฏการณ์นี้ว่า มันแสดงให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยเขาเขาให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพนะครับของบรรดาแกนนำที่อยู่ในเรือนจำจริงๆนะครับลองคิดดูว่า หลังจากที่ มีข่าวออกมาว่าเงินประกันตัวไม่พอทุกคนช่วยกันบริจาคนะครับการตอบรับการส่งต่อเกิดการแพร่กระจายอย่างเป็นวงกว้างนะครับแล้วมันก็แสดงให้ให้เห็นอีกต่อไปว่าถ้าประชาชนช่วยกันนะครับผมคิดว่าประชาชนเนี่ยเขาสามารถที่จะระดมกันอย่างรวดเร็วได้ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ก็คงเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่า ประชาชนเขาใส่ใจในเรื่องสิทธิเสรีภาพแล้วมันก็คงย้อนกลับไปเป็นคำถามต่อรัฐบาลว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยถึงปล่อยให้ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อคุณเพนกวินต่อคุณอานนท์นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องตั้งคำถามต่อไปนะครับว่าการได้รับประกันตัวนะครับทำไมมันต้องใช้หลักทรัพย์มากขนาดนี้ทำไมเสรีภาพนะครับของประชาชนที่เขาก็โดนมาตั้งไม่รู้กี่เดือนแล้วอ่ะแล้วก่อนหน้านี้เวลาคุณจับคุณเรียกเขานะครับให้ไปรายงานตัวเขาก็ไปตลอดเวลามันไม่เป็นเครดิต ให้กับตัวเขาเลยว่าเขาจะไม่หลบหนีสุดท้ายกลายเป็นว่าเครดิตที่สำคัญที่สุดในการที่จะรับประกันว่าเขาหนีหรือไม่หนีเนี่ยกลายเป็นเรื่องแค่เงินนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไปรายงานตัวทุกครั้งเขาไม่เคยหลบหนีเขาไม่เคยบิดเบี้ยว ก็คงเป็นสิ่งที่ ทำให้เห็นนะครับเป็นการเปลือยให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของเรามันมีปัญหามากขนาดไหนนะครับ หมดแล้วยังคะ ถ้าไม่มีคำถามครับ เอ่อหนึ่งก็คือคุณปวีณอยู่ออสเตรเลียแน่นอนนะครับอยู่ออสเตรเลียแน่นอนแล้วก็ ผมว่าถ้าดูจากท่าทีของรัฐบาลรัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่าอยู่ออสเตรเลียสองเอ่อลี้ภัยจริงไหมนะครับก็เหมือนเดิมรัฐบาลก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าคุณปวีณไม่ลี้ภัยนะครับคือรู้ดีว่ามันว่านี่คือการลี้ภัยแน่นอนและผมยืนยันว่าจากการที่ผมพูดคุยแล้วก็ได้ทำงานเรื่องนี้มากว่าหนึ่งเดือนเนี่ยผมยืนยันว่าคุณปวีณเนี่ยลี้ภัยจริงๆนะครับ เขาได้สถานะการลี้ภัยแล้วครับ ครับ ก็ ยืนยันนะครับว่าการตรวจสอบของเรานะครับเรายินดีที่พี่น้องประชาชนจะตั้งคำถามต่อการตรวจสอบของเรานะครับแต่ เราคงต้องช่วยกันนะครับให้รัฐบาลเนี่ยตอบคำถามสภาด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นนกลไกนะครับที่รัฐบาลเนี่ยจะได้ตอบคำถามต่อประชาชน การที่รัฐบาลตอบคำถามสภามันก็คือโอกาสที่รัฐบาลเนี่ยจะได้ชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้ว การปฏิเสธแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลดีอะไรเลยมันมีแต่ทำให้ประชาชนสงสัยในตัวรัฐบาลมากขึ้น ส่วนตัวผมนะครับถ้าพูดถึงการแก้ปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ย วันนี้ผมยอมรับตรงๆว่าผมไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลนี้จะแก้ได้อีกแล้วและหนทางที่ดีที่สุด ในการที่จะแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยก็คงจะต้อง หมายถึงว่ารัฐบาลนี้จะต้องพ้นจากการเป็นรัฐบาล นะครับแล้วก็มีรัฐบาลใหม่มีผู้นำใหม่ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ว่าการค้ามนุษย์จะไม่เกิดขึ้นนะครับ